แต่ละวน
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอีหล่าใจเย็นๆ บ่พากันใจเย็นสักที ว่ามันป่านนะพวกละ เมื่อวานนี่หักบ่เห็นมาวน สบายดีทุกคนสวัสดีพี่ซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาวมื้อนี้จะพา เอฟ ซี ไปเกลือไก่ เอฟ ซี เบิ่งหามันน่ะก็คือคนบ่ได้เลยคนอยู่ลุ่มน่ะเบิ่ง อยากเอาหอยไว้เทิงพี่แล้วเปิดคลิปก่อนเพิ่นพากันวนแฮง ว้ายเอาตั้ม อยากแฮงว่ะ เมื่อนี้บ่เห็นอันลมมาแล้ว ไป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 คนจะกินเราไปถ่ายที่พุ่นไป โอ้ยนะว่าเขาสิไปเกลืออยู่หั่นน่ะไปพุ่นล่ะ ยังเขาไม่อีกแม่ มื้อนี้เกลือไก่ใครแน่ล่ะน้อยบ่ได้แล่น เอฟ ซี ก็คือมื้อวานนี่หั่นน่ะอยู่เฮือนคนเดียวเกลือไก่แล้วแบบฟ้าเหลื่อมมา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 บักแฮงเลย แบบเกลือไก่แล้วก็หิวคุแล่นเลยเกลือแล้วนะ แล่นไปเอาเจ้าคูนมาอีก
เดี๋ยว
ตอนช่วงประมาณ
เดี๋ยวนี้อยู่ใส่เจ้าคุณ
สี่โมงอยู่ลุ่มปลาวิกนั่นแหละ
เจ้ามูเด้
งูอยู่ห้วยน้อย ประมาณสี่ห้าโมงเนาะแม่เนาะแม่นบ่ประมาณนั้นบ่
อืม
อีแม่ไปเฮือนแม่ตู้ก็จนว่าบ่กล้ามาสุดท้ายก็ตัดสินใจมาได้ แบบเหลื่อมแฮงอีหลีเมื่อวานเนี่ยแต่ว่าหากฝนบ่ถึงขั้นว่าตกแฮงดอก พายุมาอยู่แต่ว่าหากฝนบ่แฮง ลมหั้นน่ะแฮงลมกับฟ้าหั้นแฮงก่อน อ้าสั่นใส่ขาเบิ่งดู ว่าสั่นใส่ขากันจั่งใดล่ะบัดนี้
อ๋อได้ลูกสองตัว
สวยนี่เอาปลาดุกมาปิ้งซีมแล้ว เอฟ ซี ตัดสินใจพอเพิ่นอยากเนาะ เอฟ ซี แต่เราก็บ่อยากเอามาปิ้งปานใดดอก เอามาปิ้งซีมถือว่าแซ่บอยู่แต่ว่าเนื้อเพิ่นยังอ่อนอยู่เพราะว่ายังบ่ทันได้ใหญ่ปลาดุก
เออเอาไปรอหาอยู่
มื้อนี้ก็คือเป็นแรงน้ำสุกหลานมาแล้ว เอฟ ซี
โอ้
เอาหลานลองขี่อันล้อ ล้อที่พ่อเพิ่นเฮ็ดให้อะนะ ไปเลาะ
ระวังยุงดาด
ระวังยุงด่าลูก หล้าน้อยสิได้เปิดรับออเดอร์หมักต้องอีกแล้ว พี เอฟ ซี หลังจากที่ขายหมักไฟไปได้มื้อเช้านี่ก็คือหมักต้องเริ่มสุกแล้วหล้าน้อยสิเริ่มรับออเดอร์หมักไฟโอ้ยหมักต้องเนาะนี่ โลสิบห้าพันคือเก่าแล้ว
อืม แต่หางหน่วยน้อย แต่หางหน่วยน้อยเข้า
แม่น น้อยๆสิต่ำแซ่บอยู่
โอ้ยุงบักหลายๆเอาไปยังน้อเนาะ
ยุงบักหลายไปอย่างแล้วลูกไปอย่างเด้
ยุงบักหลายๆนะ
พอแล้วเก็บแล้วนะมึงเจ้าเนี่ย เจ้าสิทานมีพอหรอบ่เราเอามาอยู่นี่ก็แม่นเราเก็บมาหั่นแหละ พา เอฟ ซี ไปเบิ่งหอมก่อนอัปเดตหอมไปแม่ไปบ่ อัปเดตอันนั้นน่ะ หอมละน้อยผักละน้อยว่าเป็นแนวใด ใครอยากได้บักต้องสั่งเข้ามาเด้อบักต้องเฮา <laughs> รับออเดอร์ เตรียมรับออเดอร์ มีแล้ว ล้างมือกันแล้วพา พี เอฟ ซี ไปเบิ่งหอม ไปดูหอมละน้อยปลูกเป็นแนวใด นี่ พี เอฟ ซี มักเคียงเฮาก็คือเป็นหลายเติบเลยปีนี้ พูดอยู่เทิงขึ้นมาบักใหญ่ เป็นหลาย มักเกี้ยงหรือว่ามักส้มโอทางนี้หันจะเป็นใจสีอันนั้น อันอย่างก็สีบัว ทางนี้สีขาว จะเป็นงามีงาเดียวนี่แหละที่แบบนี่แหละหน่วยจะเป็นแบบนี้สีบัว แซ่บบ่ได้ถึงขั้นว่าส้มนะรสชาติส้มหวานคนกัน แน่ เปิดประตูหัวละน้อยกะ สวนครัว สวนครัวน้อย รู้สึกภูมิใจ คนดินมาปลูก อันนี้จะเป็นผักบ้งชุดสองเฮา ก็คืองาม โอ้ ต้นหอมป้อมเกิดละ ป้าจะได้เก็บผักบ้งตัวนี้ไปใส่ต่ำบัดนี้ทีซี เบิ่ง ผักบ้งตัวนี้ก็คือเป็นมันยาวแล้วเอาไปใส่ต่ำได้แล้วนี่นะ มีผักเผ็ดพร้อม เดี๋ยวไปเบิ่งหมักแตงเขาก่อนจะได้เอาฝุ่นมาใส่ละ หมักแตงก็คือแบบ นี่ เป็นซุ่มแล้วนี่ ใหญ่ละ คูณไม้ไว้เขาคอกไว้ แต่ว่าอย่ามาต่ำก้นข่อยได้ <laughs> อย่ามาซนกันแล้วกันแล้ว ตอนแรงๆอากาศกำลังดี ใครก่อนเมื่อสวยนี่หลาย ฮ้อนฮ้อนอากาศนะซ้ำนี่ก็โอเคอยู่ สี่โมงป่ายเฮฟซี สามสิบห้าองศา ยังฮ้อนค่ะ ตอนนี้หั่น มันหกโมงเจ็ดโมงยังละ อากาศนะใครแน่หน่อยหนึ่ง นะอ่ะ คือว่าเข่าคอกมันก็สิมาต่ำค่อย ไปไส โอ้อยากน้ำเพื่อจะไปกินน้ำ สั่นไว้เอฟซี ถ่ายโทรศัพท์แล้วมันสั่นนะ มันไม่นิ่งเลย แฮะ ปวดแขน เพิ่นหิวน้ำนะค่อยมาเนี่ย มันสั่นเนาะจับกล้องบ่ได้ บ่ได้ถ่ายอยู่กล้องคันถ่ายอยู่กล้องมันสิบ่อันนั้นแหน่ อู้ หิวน้ำแฮงคูณมา คูณ ค่ำมืดหากะสิพากันเข้าคอก มาแต่ไส ซอกหาก็บ่เห็นไปอยู่ไสมา ไปไปไปเข้าคอกไป ไปไปไป น้องด่าง ไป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  หุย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  พากันไปรอกินมาแต่สาจนว่าค่ำว่ามืดค่อยเข้าคอกนี่มะ เจ้าคูณเรามาหนีปะละไป ไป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  เชิญเสด็จเข้าคอกได้แล้ว มันมืดแล้วเนี่ย ไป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  อุ้ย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  ไปไปไป ไปไปห้วยห้วยห้วย จ้าคุณพ่อแทงคุณพ่อ เอาเห็ดเขาก้อนทีนี้ เอาเห็ดเขาก้อน ปานเอาพุ่นอารมณ์ได้กันพุ่นน่ะ คุณพ่อกันแฮง อาจู
บานนี้เขาเลย
เลาะหลายแล้ว เอฟ ซี กลับมาเฮ็ดแนวกิน
มามาคอยไปไปแบบนี้
มื้อนี้เราสิเฮ็ดแกงเห็ดขาวนี่เห็ดขาวเหลือตั้งแต่มื้อเราเฮ็ดแกงหน่อไม้พู้นแหละ เอฟ ซี ซื้อมาใส่แกงหน่อไม้แต่ว่าบ่ได้ใส่เบิดเพราะว่าส่วนหลายมันใส่เห็ดเฟือง สิมาช่วยข้าวก่อนแล้วก็สิย่องยานาง
มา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 หุ้มกันเนี่ย
แกงเห็ดขาวกินนี่
เกะเกะเสือมาเสือ
ซื้อมาครึ่งโลแต่ว่าใส่ครึ่งหนึ่งเหลือเหลืออยู่สองขีด สองขีดครึ่ง
เอาไข่เน่าละ
ให้เรา
โอ้ยล่างเขาจะลุกล่างมันเน่าแล้วบ่กินกันเน่าแล้วบ่กิน
แม่นๆล่างก่อน
ไข่เป็ด
มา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 
ถ้าเน่าแล้วก็บ่กินแล้วเนาะจะเอามาทำไม
เป็น
หมายถึงไข่เหม็นหั่นหวะ
มันทากันเจ้ากินกับคุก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 เนี่ย
แซ่บอยู่ดอกไข่เหม็น
เกะ ใช้สองลูกนะ แต่มันเป็นอยู่ใส่มันเป็นเน่า โอ้ยเยอะ
แม่ไม่เห็นหรอ
ละ
โอ้ยลม <laughs> สวยเข้า อ้าคอกินตับเด้ นี่นะพอลมเป่าอันนี้มาขาบอกกันโทษเลย
บายบายบายตัวนี้ บาย บายดีๆบายดี บา ย นี่ลงไปให้เลยนี่ บาย ไปอาบน้ำกันแค่กัน เอาลงจังหน่อยต้นอาบเด้อ
เปิดพัดลมทางมาแล้ววันนี้เขาซวยเข่าอยู่สิอายห้อนมาถึงเต็มๆเลย อีพอมาแล้วอ่ะ
อืม
ใส่อันเข่าอันนี้ก็ได้เนาะ
อืม
อาหารพ่อปิ้งปลาดุกเมื่อสวยนี้ก็ยัง
ไม่ใจเลยยังเป็นหัว
ไม่ใช่
เป็นหัว
บอกไปเอาเขาตู้เย็นไว้ ปวดขี้ไข่ เอฟ ซี เอ้ย เป็นไข่เบิดเฮือนแล้วนี่นะ เมื่อสวยนี่ก็คือแบบ ตันดังตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละตันดังนอนบ่ได้ หันใจบ่ออก ร้อนนะแค่ดีเป็นหวัดเป็นหยังต้องแบบ อยู่กับอากาศอันหนาวเนาะแต่ว่าอันนี้ร้อนแต่ว่ามันทรมานอยู่บ่อนว่าก็คือ ร้อนก็คือ บ่สามารถอยู่บ่อนเย็นได้ บ่สามารถเปิดแอร์ได้บ่สามารถเปิดพัดลมได้เปิดแล้วตันดัง เอฟ ซี ตันตันหันใจบ่ได้นอน พอเป็นตอนทำอิฐนะ พอใกล้สิเซาละหลานน้อยเป็นต่อตอนนี้หาก็เริ่มมื้อที่สอง เป็นไข้ก็ยังหมุนปลาไปหาหมักไฟ บ่ธรรมดา <coughs> ปวดขี้ไข่และแบบบ่มีกระจิตกระใจอยากเฮ็ดหยังเลย สวยนี่หัวร้อนสวยนี่ สิเอามาต้มแล้วบ่แม่หม้อกำลังคนนี่นะ
ต้มอย่างลูก
ต้มอันไข่แล้วแหละ
มันเหม็นไม่กิน
มัน
ดีจ้ะ
สิอุ่นกินเนี่ยแหละเพราะว่ามันอันนั้นสิแกงเห็ด
กินเดี๋ยวนี้วะ
หาไว้อันนั้นวันหนึ่งค่ะ
บ่พอกินวะ
มันแข็ง <laughs> มา เอฟ ซี สิมาเริ่มแกงเห็ดกันเลย ได้ประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละแกง ย่องยานางเรียบร้อยแล้ว ขุนแท้ขุนวะเนาะยานางนี่เนาะ กินข้าวแล้วพา เอฟ ซี ไปก้านเขียด อ้ายมา อ้ายมาค่อยได้ไปหาเขียดหาแมงแคงก็ได้ เสาร์อาทิตย์นะ เป็นไข้อยู่ก็สิไปได้อยากไป <laughs> กลับมาแล้วค่อยพักผ่อน เรื่องกินเรื่องใหญ่นี่ไปหากินก่อน ใส่แป้งนัว
เอาพ่อมไล่เราได้หรอนะมากับไล่เราแล้ว
ต้นเต่านะไล่คนเอาแท้ๆว่ะเฮ็ดหัวกระโดดข้ามได้
ไล่บุ้ง
โดดข้ามหัว เพราะว่าเราบ่ได้ก่อสูงนะเพิ่นลอดออกจากน้ำมังจับ บ่ธรรมดาต้นเต่า พิลึกโพด
เรียกกบแค่เนาะ
สิออกเล็กแมว
ยังจะว่า
สิลองเว้าในคลิปเบิ่งก่อน มื้อนี้หันเป็นวันศุกร์แต่บ่ฮู้วันที่หยังแหมวันที่หยัง
นี่ว่ะเก้า
มื้อนี้วันที่เก้า เอฟ ซี วันศุกร์เลขลาวออก สาวน้อยว่า เราจะออกเลขแมวนี่แหละไป บ่แมวป่ากับแมวบ้าน สำหรับคลิปนี้หล้าน้อยก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอฟ ซี ขอตัวไปหาเขียดก่อนเด้อหากะเฮ็ดแกงเห็ดแล้วแต่บ่ทันได้กินเทื่อว่าสิไปหาเขียดแต่เว็นก่อน เอฟ ซี กลับมาค่อยกินสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อ